สวัสดีครับทุกคน
If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world.
วันนี้ ลุงจะมา <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้ลุงจะมา แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ กิเลน Ganyu นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าก้านหวี ซึ่งลุงยุทธตามภาษาอังกฤษเป็นหลักนะ แต่ว่าจริงๆลุงชอบชื่อก้านหวีมากนะ รู้สึกว่ามันเพราะกว่า อ่า ไม่มีความรู้ทางด้านภาษาจีนด้วย อืม โอเค เรามาลอง ยิงมังกรกัน น้องกิเลนจะโชว์ให้ดูว่า เฮ้ย มังกรมันกลายเป็นกระดาษยังไง จริงๆปกติจะเอาปู่มาด้วย เพราะว่าจะได้มีโล่ เนี่ย เรายิงใส่ได้เลย อ่ะ เราสามารถหลบได้ เพราะว่ามันจะพุ่งมาตรงกลางฐานเสมอ
Next on the agenda.
โอเค ก็ <laughs> เสียหายใจ เดวาริน ดังมาก จบแล้ว แค่นี้เอง อาวุธที่ ลุงใช้ก็เป็น อามอสขัดสอง พีไฟทู เอ่อ ได้มาจากตู้ถาวร ไม่ได้ตั้งใจเปิดหรอก <laughs> ได้หลังมาจากมีน้องแป๊บหนึ่ง ก็ ออกมาจากตู้ถาวรทั้งสองอันเลย เวลาไล่ๆเรียกกัน แล้วก็กลุ่มดาวเป็น ซี ศูนย์ ยังไม่ได้ทำอะไร พรสวรรค์เป็น สิบ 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 หมด คุ้มค่าแต่การลงทุนมาก ส่วน Artifact ของลุง ไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษเลย เดี๋ยวลุงกดเร็วๆแล้วกัน ใครจะดูรายละเอียดก็ พอดูเอานะ อืม อันนี้ โอเค อ่า ดูรายละเอียดของ น้องกิเลนลุงก็จะมีเท่านี้ ไม่ได้โดดเด่นอะไร จริงๆคิเลนเนี่ย อัตราคีเนี่ยอยากได้เพิ่มสักหกสิบก็จะดีหรอก เพราะว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ ต้องยอมรับจริงๆว่าคีออกค่อนข้าง น้อย น้อยพอสมควร อ่ะ ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไร อ่ะ เอาจากดันเจียนก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนธนูกันสำหรับคนที่ไม่มีอมอสเขาคิดว่าเอ้ยอมอสโบคิดว่าเอ้ยจะต้อง เปิดหาไม่ได้งบจำกัดอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะให้ไปเสียตังอะไรเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูเอาธนูไหนดี อันนี้ไม่น่าจะได้ เพราะว่าเป็นโจมตีพื้นฐาน เป็นชำนาญธาตุ นี่โบนัสเสียหายกายภาพ อ่ะลองโบนัสเสียหายกายภาพดูคอมพาวโบ น่าจะเจอกันไม่ยากมาก อ่ะ ลองดูกันเดี๋ยวลุงจะลองสัก สองอันสามอันแล้วกัน ตัวธนูคราฟลุงไม่ได้คราฟไว้นะ ที่เขาบอกว่ามันก็โอเคนะจำชื่อไม่ได้ เอ้ายิงเร็วไปหน่อย เนี่ยเห็นไหมมันจะมา ตรงกลางเสมอ อ่าเก็บสแต็กไปเรื่อยๆ พี่ไม่ออกนะเมตต่ำมากเลย ไม่ทันแน่นอน ขอไก่ตัวหนึ่งขอโทษนะที่ให้กินไก่
Next on the agenda.
โอเค สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้คลิปแรกคือ ลุงไม่ได้เปิดเพลงไว้นะ อยากฟังเสียงสภาพแวดล้อมบ้างเพราะเสียงเพลงมันกลบหมด อืมอันนี้คือการชะลอไว้แป๊บนึงปกติมันจะฟาดมาตรงกลางถ้า เราบินไปตามจังหวะเดิมเนี่ยมันจะพอดีกับที่มันฟาดมาบินโฉบเข้ามาหาเรา อันนี้ต้องหลบไม่หลบนี่ดอกเดียวดับ เอ้า โดนไหม อ้าว อืม โอเคเอาเปลี่ยนมุมกันบ้าง เก็บสแต็กก่อน อ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะพาน้องมาคนเดียวได้ อ่า ต่อไปเราก็มาดู ธนูคันอื่นดู เดี๋ยวนะ เปลี่ยน อันนี้ชำนาญธาตุคงใช้ไม่ได้ สกินธาตุและธาตุไม่ตายไม่เหมาะเท่าไหร่ อันนี้การฟื้นฟูพลังงาน ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ยังไม่เต็ม เก้าสิบ โอเคลุงก็มีเท่านี้แหละ อ๋อ มีของ ฟิชเชลอยู่ แต่เป็นการฟื้นฟูพลังงานน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้น่าสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ทำ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเนาะ โอเค งั้น อ่ะ เดี๋ยวลอง ธนู Energy for the End อีกสักอันแล้วกัน เพราะน่ามันคงไม่เข้าแก๊ปหรอก แต่ว่า อ่ะ จะเป็นห้าดาวนะ ลองดู อืม ปึ๊บ ไปดิ โอ้เร็วไปอีกแล้ว เอาโดนแฮะ อันนี้ไม่โดน น้องจะโผล่มาตรงนี้ ป้าเขาให้ จริงแล้วคือดีโดนหัวเนี่ย เนี่ยยิงโดนหัวคือ work สุดแล้ว อ่ะ ลองดูซิว่าไหวไหม อ๋อ damage ดีกว่า นิดนึง เอาราคีออก แต่ไม่คงไม่ทันอะดูทรงแล้ว โอ้โห เสียงมังกร แต่วาลีนี้ดังมาก เอา เอาไก่ไปก่อนตัวนึง
Next on the agenda.
อืม อ๋อ มันแรงกว่า เพราะว่ามันมีเบส เอ ที เค เยอะกว่า เป้านิ่งหน่อยเฮ้อะสักดอก เอ้าโดนแต่โดนนิดเดียว เอาโดนแฮะ เราโดนนะ ปั๊มไก่ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน อ่า มา อ่า โอเค อ้าวมันไปตายตรงนู้น <laughs> อ้าวโอเค โอเค อืม เดี๋ยวเปลี่ยนธนูให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไป อ่า ไปไหนดี อ่ะ ลองไปตรงนี้สิ เดี๋ยวจะพาน้องไปยิงปลา ปึ๊บ โอ้หนึ่งที นี่ คือปกติเราต้องกระโดดน้ำไปเพื่อว่ายปลาใช่ไหม จับปลาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าสำหรับการอยู่แล้วไม่เราไม่ต้องไปว่ายเหนื่อย เนี่ย แล้วปลาก็ไม่รู้ตัวด้วย เราก็ยิงได้ ก็ต้องว่ายเก็บอยู่ดีนะ เวลาว่ายกันก็อย่าลืมดู stamina ด้วยนะสำหรับมือใหม่ ชาร์จหนึ่งใช้ไม่ได้นะ ต้องไปชาร์จสอง มันถึงจะทะลุน้ำลงไปทำ damage กับปลา ครอมีดอยู่ตรงไหนว่าเมื่อกี้ ไปเก็บก่อนงก <laughs> อ๋อเจอแล้ว
We're way behind schedule.
อ่า โอเค อ๋อมีอีกจุดหนึ่งที่ นี่ ปลาอยู่เป็นหมู่ เดี๋ยวนะ ตึ๊ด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  นี่ ชอบอยู่กันสามสี่ตัวอย่างนี้ โป้งเดียว สี่ชิ้นเลย อ้าว ก็ลอกไปทำอะไรตรงนั้น หมายว่าชาร์จหนึ่งมันใช้ไม่ได้ เอาละ จะเรียกว่าตกปลาก็ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ ต่อไปยิงนก กรณีที่เราเจอ เนี่ย เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ตั้งใจช้าๆ เล็งดีๆ เนี่ย ได้หมดเลย หกชิ้น แล้วบอกว่าน่องไก่ก็กระไรเรียกว่าน่องนก โอเค เอาเดี๋ยวพาไปดูยิงนกทิมมี่ทีหลัง อ่ะ อันนี้ก็ยิงนก แล้วก็ยิงปลา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน <laughs> เพราะว่ามันสิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปที่สองทีหลังนะครับ โอเค ขอบคุณมากแล้วสำหรับการติดตามและรับชม หวังว่าขอให้ทุกท่านโชคดีไม่เกลือกันทุกท่านเลยนะ